ขับนมเย็นเลยใช่ไหม หวาแอร์เย็นไหมนี่ ออกไปเลยใช่ไหมนี่ ออกได้ไหม
เติมน้ำมันก่อนเด้อ
เติมไหน
พีที
ครับพี่
เติมน้ำมันพีทีก่อน
โอเค เอ้า ไม่ลงอ่ะ ฮะ
เอาทำไมมันไม่ลงอ่ะ
นั่นแหละ
เขาทำอะไรหรือเปล่า
อ๋อเหรอ มันทำไมตึงเนี่ย
อยู่ตรงนู้น
ต้องปั่นลมก่อนเหรอ
เอาทำไมน้ำไม่ลง
มันตึงเลย สายมันตึงจัด เดี๋ยวขับนมเย็นไปงานบุญหน่อย
ยกขึ้นก่อน ยกขึ้นแล้วก็ลง
ลมยังไม่มีเลย
ให้ลมเต็มก่อน
เปิดแอร์ยังไงวะ เขาเปิดแอร์ไงนี่ ว่าไม่เคยขับรถใหม่มันอื่นอีก
เดี๋ยวนั่งไปด้วย ไปเอาน้องน้ำ
ไม่น้ำไม่ลง
เดี๋ยวต้องยกขึ้นแล้ว ต้องลงมา
ไหนแล้วยกดำตรงไหน
เอาบอก
อ๋อ ตัวนี้ น้องมะนาวอยู่ไหนนี่ ฮะ
อยู่นั่น อยู่ไอ้ทางไอ้ช่างเสือ ช่างเสือ
อยู่ไหนช่างเสือ
ช่างเสือ ไอ้ช่างเสือ
อยู่ไหนช่างเสือ
ทางไปโนนศิลา
โอ้ ไอ้ อู้ ทางไปโนนศิลา อยู่ขวามือนะ
ครับ
เอาไปทำอะไร
ไม่รู้
เดี๋ยวเติมน้ำมันกันครับ ชุดแกมาแล้ว
เออ 95
95 เต็มถัง ว่าคลัตช์มันสูงอ่ะ
โอเค ขาสั้นเนาะ ใครขับแทนพี่โออะ ทรมาน
ใช่ไหม อ๋อ แกชอบขับคลัตช์สูงๆ บ่ มาเติมน้ำมันกันครับ เดี๋ยวจะไปเอาทราย อะไร
มันได้กิน มันจะ
เอาละเข็มขัดเด้อเจ้า เดี๋ยวบอกว่า บินด่วนครับ
โทรหนึ่ง
เอาโทรหนึ่งบอกอ๋อ
เขาเห็นสติ๊กเกอร์เขา
เขาจับแต่ฝั่งนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะจับสองฝั่งเลย
ฝั่งเดียว
เหรอสองเลยดิตัวเอง ดูใบขับขี่เลยครับพี่มอสมีใบขับขี่ยังนี่ ไม่มีบอกเอาแล้วขามาแล้ว อ๋อ
ลานหลังวัด
เอาไป
นะ
มีอยู่นี่
อันไหน
นี่ไงอันแรก
เขาทางไปงานบุญครับ
ไปงานบุญครับสายบุญ พอจะช่วยไหมครับ
ไม่ต้องลงเยอะ
เอาเหรอ เอาเปิดประตูอ่ะบอก
เลยมันไม่ผม
ใช่ไหม
เย่เย่เย่
เราสายใหญ่ใช่ไหมเส้นใหญ่ใช่ไหม
แล้วมันเห็นติ๊กเกอร์มันไม่ผม
อืม
จริงบอก
จริง
เห็นไหม
จริง
จะไม่โบก
เราไปงานบุญ
สวัสดีครับพี่ ไปกับพี่
นะ
นี่ไปงานบุญครับ ครับผม
ไหน
เดี๋ยวมอสไม่มีใบขับขี่ป่ะไอ้เจ้าขี่มานี่เรียบร้อยแล้วนี่ถ้าไม่เข้านู้น
ลงมัน
เข้านู้นเลย
อันนี้ไปเข้าวัด
เดี๋ยวมาเอาน้องมะนาวกันครับนี่จอดอยู่อู รถแรงอยู่อู รถหรูอยู่บ้าน โจยโจยโจย เอ้าทำไมยกหัวเสร็จยังนี่ เสร็จยัง
แค่ว่าเขาเอาวันแค่เอาวันนี้ เสร็จยัง
เอาเดี๋ยวมาเอาน้องมะนาว
เสร็จยัง ฮะ ไหน อะไรอะไร
อันนี้มาทำอะไร
ไหนอยู่ไหน
ถ่ายหม้อน้ำบอก
ดูหน่อยช่างเบล
ฮะพี่มอส พี่มาทำอะไร อ๋อนี่มาทำสีอะไรเนี่ย
เป็นรองเกียร์
อ๋อแทนรองเกียร์มันเป็นไรมันขาดนี่
ชอบขาดก็เลยครับ
ไอ้นี่ไอ้เหล็กนี่นะขาด
ไม่
อ๋อ
แท่นเกียร์
แทนเกียร์ขาด
ไอ้เซิร์ช ผมบอกให้รีบทำก็ไม่รีบดูนี่ผมใช้รถอ่ะ
<laughs> ดินด่วน อู่ช่างเสิร์ช เดี๋ยวมาเอาน้องมะนาวไป จวดสักหน่อย
ไปไหมล่ะ
เคยได้ขับยังนี่น้องมะนาวนี่ ฮะ ยังไม่เคยบ่ เอ้า ไม่ได้เห็นนานแล้วครับตั้งแต่ไปวิ่งกับผมแล้วก็กลับมาก็ไม่ได้เจออีกเลยเพิ่งมาเจอวันนี้แหละ แล้วถ่ายหม้อน้ำได้ป่ะ
ก็ถ่าย
ไม่หม้อน้ำเปลี่ยนไอ้นั่น
อ๋อ เปลี่ยนอะไรพี่
ไอ้อุ้ยลืมมาโชค ใส่ไว้ โชคเอ็มตีเกษตร